อ่ะ
เฮ้ย อันนี้ถูกนะถูกนะ
เชลซีครับก็ถูกนิดนึงส่วนหนึ่งแต่จริงๆแล้วผมชอบไอ้นี่อบต.หนองแสง
เปลี่ยนแล้วเหรอ
ล้อเล่นล้อเล่นเชลซีครับ
เอาสากล
เชลซีครับ นักเตะโปรดคนนี้เหรอ่ะ ผม ชอบใครวะเมสซี่เหรอ่ะ
ใช่
แต่ไปแล้วนะ
เออแต่ว่า
ไปเปเชแล้วนะ
แต่หมายถึงว่ายุคที่ชอบอะเราแบบยังอยู่ยุคที่เขาอยู่บาร์ซ่าเอ้ยเออใช่อยู่บาร์ซ่าอยู่
อ๋ อ
แต่ตอนนี้ก็จะย้ายแล้ว ย้ายไปเชียร์ ปารีส
อ๋อจริงๆไม่ได้ชอบบาร์ซ่าแต่ชอบเมสซี่
ชอบเมสซี่ ชอบเมสซี่
โอเค ผมเนี่ย
ผมเหรอ ผมชอบเชลซีเหรอ
ไม่ผม ให้ทายเหรอ
นักเตะที่
หมายถึงยินถามผมใช่ไหม
ตอบให้วอ
อ๋อไอ้เดา
เดาเพราะเมื่อกี้วอก็เดาว่าหยินคือเมสซี่
อ๋อโอ้โหถ้าเกิดนักเตะที่ชอบผมไม่รู้ว่าเขาชอบไงด็อกบาร์ทันไหมเนี่ยมัน
เฮ้ย
ออกไปไกลอะไกลกว่านั้นอีกเหรอเทอร์รี่
อันเนี้ยชอบสมัยยุคแบบจอห์นเทอร์รี่ด็อกบาร์แฟรงค์แลมพาร์ด
ไม่ใช่ แลมพาร์ด เนี่ยตำนาน
บัลลักอะไรเงี้ย ถูกวะ
เมนูเดียวจนตายเลยอะ ซุกี้
ครอบคลุมไงครบห้าหมู่
ครอบคลุมครอบคลุมจริง
มีเนื้อมีผัก
หลากหลายด้วยจะเป็นซุกี้แบบไหนอะจาบูอย่างเงี้ยอะไรก็ถือว่าซุกี้เหมือนกัน
มี สุกี้
ผมว่าที่ครอบคลุมเกินไปป่ะเนี่ย
ไม่สุกี้แบบเป็นเส้นน่ะ
อ๋อ
เป็นหมู
โหกินจน
คือเอาจริงๆไม่มีอะไร
ตอบอะไรก็ไม่ถูกหรอกเพราะว่าผม
สามารถกินได้จนตาย
กินอย่างเดียวจนตายไม่ได้หรอกจริงๆแค่สั่งเมนูมาบนโต๊ะอะกินนิดนึงก็เบื่อแล้ว เป็นไม่ถูกไม่มี
สมมติต้องเลือกจริงๆ
หืม
ถ้าเลือกจริงๆผมเลือก คุณเลือกอะไรถ้าเกิดจะเลือกจริงๆ
ถ้าเลือกจริงๆเหรอ ส้มตำดีกว่า
โอ้โหคุณสัตว์ขาดสารอาหารตายนะ
ไม่เป็นไร เน้นอร่อย
แบบ
เพราะว่าส้มตำกินผมกินไม่ค่อยเบื่อจริง
อ๋อ
เอาเน้นเบื่อเอาไม่เอาเบื่อไม่เอาสารอาหารหรอก
เอาไหม อันเนี้ยผมมีช่วงหนึ่งที่ผมกินกะเพราทุกวันเลย ตอนช่วงเรียนอ่ะ กินติดกันประมาณ เทอมหนึ่ง <laughs> กินแต่กะเพราอะแบบเมนู สั่งแต่กะเพราอย่างเดียวเลยแต่ว่าสุดท้ายแล้วแบบทนไม่ได้จริงๆ แบบมันจะมีช่วงที่เบื่อซึ่งก็ตอบถูกว่า สามารถกินได้ในระยะยาวที่สุดแล้วเมนูกะเพราคือเมนูที่ผม กินได้ระยะยาวที่สุดที่เคยลองกินมานะ
ไม่เคยอวดอะไรวะ ตอบได้เลย
อ่ะผมก็ตอบได้แล้วผมจำได้ว่ามันอวดอะไร
ไม่มี
ไม่มีถูกไหม
ดูว่า
ไอเดียถูกอยู่
อันนี้เคยอวดว่า ซื้อไอ้นี่ เอดาคาร์ดาโน่ครับเป็นสกุลเงินคริปโตอันหนึ่ง
ตัด
ซื้อปุ๊บ
ติดน้อยแล้วด้วย
ติดดอยปั๊บเลย
เจ้า แมงบนยอดเลย97
ครับ
ตัดทิ้งเนี่ยไม่ทันตัดขาเนี่ยไม่ทัน
ใช่
เออโอ้ยเหลือ69อยู่ดูดิ
ตอนเนี้ย
<laughs> ถ้าเกิดไม่ตัดขานี่หมดตูดแล้วนะ
กลางกลาง
จริงๆใช่นะดำอ่ะผมก็ชอบแต่ว่าแบบแต่มัน
อ่า มันชอบสีกลมไหม
ทั้งนี้ทั้งนั้นมันต้องดูก่อนว่าไปอยู่ในรถรุ่นไหนดีกว่า
ใช่ไหม น้ำเงินเข้มมะที่
เออแล้วแบบใช่ถ้าบางทีแบบไอ้รุ่นนี้มันแบบออกสีพิเศษมาเราออกสีพิเศษดีกว่า
ดู
แต่ถ้าแบบยืนพื้นเลยก็ดำ safe สุด
ของผมอะ ขาว
<laughs>
<laughs> ผมชอบขาวอะเวลาอยู่กับรถดำแล้ว มันก็หรูนะแต่ว่าทำไมไม่รู้ผมชอบสีขาวมันเหมือนไฮเทคกว่าสีขาวอะ
หล่อ
เหมือนดู ไอ้สีดำอะมันจะดูแบบ
ดุอ่ะ
ดุดุอะแต่ว่าสีขาวอย่างผมไม่ได้รับอิทธิพลจากเทสลาอะไรอย่างงี้
อ๋อ
ที่ดูอะ
ไปดู
คือพอขาวแล้วไอ้ข้อดีของรถขาวแบบเวลาที่มืดอะไรเงี้ย มันน่าจะเห็นกว่า อืม ก็จะไม่มีใครมาชนตูดเราอะ
อืม ส่วนข้อเสียก็จะสกปรกง่าย
เออผมง่าย